สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายพามาชมเขื่อนพี่น้อง ยายได้มีโอกาสมาเล่นเขื่อนพี่น้องนี่ อันนี้คือเขื่อนหนองไผ่จ้าพี่น้อง เขื่อนหนองไผ่เด้อพี่น้องมาเบิ่งเขื่อน บรรยากาศดีมากพี่น้องเขื่อนพี่น้องนี่ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องอยู่กับเขื่อน อยากกินกุ้งก็ใส่ตุ่มกุ้ง อยากกินปลาก็ใส่หม่องพี่น้อง อยากกินหอยก็ลงงมพี่น้องเอ้ยสุดยอดอยู่น้ำเขื่อนนี่ สุดยอดพี่น้อง ฟังทางนี้เพิ่นก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายใส่ริมฟังนี่พี่น้อง มาพี่น้องพาไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง งัวเพิ่นอ้วนอ้วนพี่น้อง โอ้อีละอย่ามาใกล้ยายหลายยายย่านลูกยายยะยะยะย่านย่านย่านลูกย่านยะย่านลูกยะย่านลูกยะ โอ้ยน้ำก้นคนพี่น้องบักงัวบักควายเพิ่นนู่นนี่ ควายก็สองตัวพี่น้องอ้วนมันลั่นงัว โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่สุดยอด มึงไอ้รูปหล่อนี่ไอ้รูปหล่อพี่น้อง เอางัวแม่นี่คือน้ำก้นยายมาแท้ นี่ละ น้ำก้นยายไปหากินหญ้าไปลูกไปโอ้ยสอน พี่น้องงัวเพิ่นอ้วนอ้วนว้ายสมาอ้วนเด้อพี่น้อง น้อยๆมันลั่นอยู่โอ้ยพุ่นน่ะ บรรยากาศดีมากพี่น้องเอ้ย ตกกาไปดำหน้าบ่นี่ฮะ พี่น้องย้ายมาหยังวะติพี่น้อง ย้ายมาแก่ปาล์มให้เพิ่น แก่ปาล์มไปขายให้เพิ่นพี่น้องสะอ่อนเขื่อนสะอ่อนงัวควายเลย ทายพี่น้องเฮาเบิ่ง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งสวนปาล์มเพิ่นพี่น้อง น้ำปาดน้ำทะเลพี่น้องเอ้ยน้ำเขียวเหี่ยวเหี่ยว นี่เบิ่งหม่องเขาเจ้าทำมาหากินอยู่นี่อยากหยังเขาเจ้าก็ลงหาลงใส่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีจ้าพี่น้อง อ๋อพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วนี่อุ้ย
ทำกำลังดี
กำลัง ใกล้จะเสร็จแล้ว
ยกใส่หัวเลย
สุดยอดบ่ พี่น้องเบิ่งปลาปาล์มเพิ่นพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่
ก็มันอากาศมันเย็นเนาะ
อุ้ยผู้ใดเคยจะพอยังสี่เด้ พี่น้องเอ้ยนี่นี่
จังหวะอีก
นี่ งามคัก
ปวดแข้งหมดแล้วโจ
เอาล่องตำมันสิปามท่า
ปวดอยู่อาทิตย์หนึงบ่เศร้าแล้วปวดแต่เด้อมื้อนั้นวาดว่า
เขาก้อนนะ มวยเอาหัวถึง
ขึ้นแล้วแล้วปาล์มพี่น้องขึ้นรถแล้วแล้วบัดนี้
อยู่ในหันมันบ่มี
พี่น้อง
เห็นแล้ว
เห็ดปวกเพิ่นก็ออกพี่น้องนี่ แต่ว่าอีเห็ดปวกอีหยังพี่น้องนี่มาเบิ่งดูเห็ดปวกอีหยังนี่บ่เบียตัว
มันมีเบียร์ก็แล้วกัน
เนี่ยพี่น้องมันออกอยู่ในนี่อยู่ในก้นซูนี่พี่น้องนี่ โอ้ใส่แว่นขยายไปเห็นสามดอก โอ้เอาก่อนพี่น้องจกเอาก่อน นี่พี่น้องนี่ จกมาแต่ทางในหูได้อีกตืมกันพี่น้องเบิ่งดูนี่พี่น้องนี่ กำลังปลุดปิลิตอยู่นี่โอ้ยแต่แซ่บ เด้พี่น้องนั่น หลายเติบอยู่ดิล่ะนี่ พูดนะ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 พี่น้องกระลอกที่นี่ โอ้ พี่น้องไป โอ้ยคือลึงคนเดียวบักละ
นก
มันหนี
โอ้พูดนะพูดนะโอ้เอายังละให้กินนั่น
ข้าวเหนียว
เออพูดนะขึ้นหัวพ่อ เอาหมากอีหยังให้กิน
กินทุกอย่าง
บ่
กินฮอดเหล้า
อ๋อเป็นตะแพงฮะ
กินฮอดเหล้า กินเหล้าบ่ได้ยามมื้อแลง
กินฮอดเราไปแล้วพุ่นไปแล้วพุ่นพี่น้องได้น้ำกินไปแล้วพุ่นไปกินอยู่เทิงพุ่น พุ่นโอ้ยนั่งกัดกินข้าวเมาข้าวเมาโอ้พี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนกพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยพี่น้องเคยเห็นบ่พี่น้องนกประหลอดงามงามพี่น้องนี่นี่นี่
ถามซื้อพุ่นแล้ว
พี่น้องเอ้ยกำลังตะหักเลยนี่ งามงามงามเอิ้นน่ะ เอาว้าย <laughs> ตัวข่อยว่ามันนกห้อง หันมาทางหลังมันเป็นคนผิวปากเว้ย พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะมาขาบเอาน้ำพอเราไปแล้วปั้นเข่าตัวหัน
โหนโตก็
เข่าแม่นบ่หัน
เออเขา
โอ้มาขอแน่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  โอ้ตาหาอีหลีวะพุ่นน่ะโอ้ยเต็มปากจุลูไปแล้วพุ่น
เก่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยตาหักเขาเอิ้นกระลอกกระลอกขาว โอ้ย